ก่อนเข้าชมคลิปนะครับ ฝากทุกท่านกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้เห็นคลิปก่อนใน อี พี หน้าๆต่อไปนะครับ กับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับทางร้านบูมจักรเพชรนะครับ ก็เดินทางนะครับ เดินทางจากออฟฟิศที่เพชรบุรีตัดใหม่นะครับ เดี๋ยวจะไปดูพระนะครับ จากรูปทางไลน์แล้วก็โทรเข้ามากันนัดกันมานะครับ ที่หมู่บ้านมณียานะครับ แถวเลียบด่วนนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าจะเป็นพระอะไรบ้างนะครับ เพราะพี่เขาไม่ได้ส่งรูปพระมานะครับ ส่วนวันนี้เองนะครับ ก็หลังตรุษจีนนะครับ หลังตรุษจีนก็ขอให้ทุกท่านที่เป็น เอฟ ซี ของเรานะครับ มีความสุขมากๆนะครับทำสิ่งใดคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนานะครับ คิดดีได้ดีนะครับทำดีได้ดีเหมือนกันนะครับ ในวันนี้เดี๋ยวเราไปดูพระพร้อมกันเลยนะครับ ไปครับ ตอนนี้ถึงบ้านเฮียเขาแล้วนะครับ เฮียสวัสดีครับ หาไม่ยากหาไม่ยาก ใช่ อืม อ๋อมันจะเป็นหนักทางสมเด็จอย่างเงี้ยเหรอ อย่างแบบเนี้ยมันขายสิบที่มันไม่มีคนจ่ายตังค์ คือสิบคนกลุ่ม ถ้าเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยเขาจะซื้อเขาหรือเปล่าผมไม่รู้ แต่ผมส่วนตัวผมเองผมเล่นแบบที่วงการนิยมอะครับ
ไม่ไม่โอเคไม่เป็นไร่
ใช เป็นแบบนั้น
ไม่เป็นไรงั้นไม่เป็นไร
นี่อันนี้แท้ องค์นี้องค์แรกแท้ครับ ปากน้ำรุ่นสี่
ฮะรุ่นสี่
อันนี้คือปากน้ำรุ่นสี่เนี่ยเนื้อขาวนะครับ ปากน้ำรุ่นสี่
อืม
โอเค แท้หนึ่ง แต่อย่างน้อยก็มาดูก่อนพวกเหรียญ
หา เลย
พวกพระบูชา พวกเอ่อเครื่องรางก็ได้
อืม
ไม่มีปัญหา เนื้อดิน เนื้ออะไรต่างๆได้หมดเลย อย่างชุดนี้ก็เดี๋ยวขอดูปกหน่อย อย่างปกใบนี้แท้นะพี่ แต่ว่าเป็นพวกปีสามกว่าขึ้นมาผมไม่รู้ที่แหละ อย่างเงี้ยไม่มีหลังไม่หลังไม่มีเอกลักษณ์อะไรเลยครับ พวกนี้ไม่รู้ที่หลังเป็นกลึงๆอย่างเงี้ยแท้นะ แต่ว่าไม่รู้ที่อย่างเงี้ยครับ โอเค อันนี้ชุดนี้ได้สององค์ บางทีเป็นพระแจกพระป่าทำบุญอะไรบางอย่างเก่าจริง บางอย่างผมไม่เถียงเก่าจริงผม แต่ว่าบางอันยังไม่มีราคา ต้องเรียกว่าไม่ยังไม่มีราคา เพราะฉะนั้นเนี่ยอันที่องค์ที่เป็นราคาหรือวงการสากลนิยม ถ้าเป็นรุ่นดังๆ ผมว่าผมก็ไม่พลาดอะแต่ถ้าเป็นรุ่นซีรีส์ย่อยๆ หรือแบบเป็นพื้นที่บางอย่างลึกลับก็ต้องไล่กันดูนะครับ แต่ผมก็เชื่อว่าพระแพงๆอ่ะไม่รอดสายตาผมแน่นอน เอางี้แล้วกัน อ่ะนี่มีเจอหนึ่งองค์นะครับ นางกวักหลวงพ่อเต๋ปีศูนย์สอง เหมือนที่เราเคยเช่ากันที่คลิปที่ไปหาเฮียที่ร้านอาหาร นะครับ องค์นี้ก็เป็นองค์ที่ขายได้หลักพันนะครับ หลวงพ่อเต๋ นี่นางกวักปีศูนย์สอง ซึ่งมาเจออยู่ในถุงที่คู่กับพระรอด ซึ่งองค์อีกองค์นึงพระรอดไม่แท้นะครับ เดี๋ยวเรามาส่องกันดูก่อนว่านางกวักพ่อเต๋แท้เปล่า นี่องค์นี้แท้ หลังเป็นตอกชื่อ ถ้าองค์นี้หลังไม่ตอกชื่อ หลังไม่มีเขียนหลวงพ่อเต๋เนี่ย เป็นหลวงพ่อแดงทุ่งคอกทันที เพราะพระท่านสร้างในยุคเดียวกัน โรงงานใกล้เคียงกัน เผลอๆโรงงานเดียวกันเลย พิมพ์หน้าเผลอๆตัวเดียวกันเลยด้วยนะครับ นี่โอเค องค์นี้ได้เช่าแล้ว หลายๆพันแล้ว คือในหนึ่งบ้านที่ผมไปเนี่ย ก็มีทั้งตรงกับไม่ตรง บางอันก็ไม่เช่า บางอันไม่เช่า บางอันก็ได้เช็คเก๊แท้ให้เขา บางคนมาที่ร้านครับ ต้องบอกตรงว่า
อืม
บางทีมาแล้วเจอยังไม่เจอพระแท้ บางทีมากันสี่ห้าองค์อย่างเงี้ย ยังไม่เจอแท้เลย บางทีผมก็ให้เป็นพระแทน ตอบแทนด้วยกันให้เป็นพระ แล้วก็ได้บอกรายละเอียดเบื้องลึก ซึ่งอยู่ในคลิปหรืออะไรต่างๆเนี่ย
เก็บไว้
คือเชื่อว่าอย่างน้อยเนี่ยได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อย
อ่า
แสดงว่าก็ยังไม่เคย เช็คแบบละเอียด
ไม่ไม่เคยเช็คไง
ไม่เคยนะ
อ่าไม่เช็ค
แสดงว่าดูคลิปเฉยๆก็โอเคตัดสินใจว่าให้เรียกมาก็เลยมา
เราดู ใช่
เพราะผมอย่างเนี้ยโจทย์วันนี้ก็ไม่เห็นหน้าพระถูกปะ
อ่าใช่ อ่าใช่
ไม่ได้ส่งไลน์โทรมาโอเคอยู่เลียบด่วนใกล้
ใช่ใช่
ผมขึ้นทางด่วนมาแป๊บเดียวก็มาเลยอันนี้เลยพ่อพญาแลปีสองหนึ่งอันนี้แท้ครับ
อ่า
เพราะที่ผมซื้อพระที่นิยมหน่อยหนึ่ง เวลาออกตัวออกง่ายสองเบี้ยไม่ได้เป็นเบี้ยหัวแตกผมเก็บสิบปีอาจจะขึ้น
อืม
เก็บห้าปีเงินไม่หาย
ใช่
ถึงหายก็หายนิดหน่อยเล่นพระแบบสากล อย่างเหรียญพวกนี้เหรียญนั่งยองพวกนี้แท้หมดอย่างคุณคุณอาน่าจะไปเช่ามาเองมั้งพวกนี้ไปที่วัดไปพวกนี้
อันนี้อ่าใช่ที่วัดไปที่วัด
ครับเป็นปีสามกว่าหลวงพ่อคูณพิมพ์นั่งยองครับ
อ่า
ในเนื้อทองแดงส่วนมากจะยังไม่ค่อยแพงสักเท่าไหร่เนี่ยอย่างเงี้ยปีสามสิบสหกรณ์ซึ่งสหกรณ์แยกบล็อกเยอะมีบล็อกที่เล่นกับบล็อกที่ไม่เล่นเนี่ยอย่างเงี้ยเจอเยอะนะครับเหรียญสหกรณ์ปีสามสิบเขาเรียกเหรียญโดดตึกซึ่งมีคนเคยโดดตึกลองไปอ่านประวัติดูนะครับมีคนเคยโดดตึกออกมาแล้วไม่เป็นไรคือพระที่มีพิธีพระที่มีการปลุกเสกพระที่มีหลวงพ่อออกชัดเจนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็คือพระแท้
ใช่
พระที่มีปลุกเสกก็คือไม่ใช่เพราะนั้นก็แยกกันเบื้องต้นแบบนี้ก่อนนะครับเข้าใจแบบนี้ก่อนพระกุก็เป็นกุที่เขาเล่นเป็นกุที่ขึ้นมาจริงๆไม่ได้แบบอุปโลกยัดกุอะไรกันนะก็ว่ากันไป
อืม
ครับคือทุกอย่างมีกฎมีเกณฑ์ของการเล่นอยู่ไม่ได้แบบว่าพิสูจน์ไม่ได้แต่การที่พิสูจน์ไม่ได้เกิดจากความไม่เข้าใจของคนมากกว่า
อืม
ที่ไม่ได้ลงละเอียดเบื้องลึกนะครับและหลงทางบางทีก็มีต้องระวังนะครับเล่นพระยากที่สุดเลยคือเวลาเล่นไปแล้วแล้วไม่รู้ว่าพระตัวเองเก๊นี่คือสิ่งที่สำคัญมากที่สุดแล้วยังเล่นแบบยังตะแบงว่าเป็นแท้นี่คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด จริงๆนะ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านที่ได้ดูจากตัวผมเองในคลิปหรืออะไรต่างๆเนี่ยเชื่อว่า บางคนเนี่ยดูเป็นครึ่งปีกว่าจะเลือกร้านเรามาอะไรเงี้ย แต่บางอย่างผมก็พูดตรงๆนะผมแบบว่าไม่ไม่ไม่อ้อมค้อมเลยนะครับนะ
อืม ใช่ฮะเออดีแล้วครับความซื่อสัตย์อะสำคัญ
เพราะไม่อยากให้หลงทางกัน คือสิ่งที่
คนเรามีความซื่อสัตย์มีความเออ
ใช่อ๋อนี่มีเดี๋ยวแป๊บนึงนะองค์นี้ถ้าแท้นะขายได้ประมาณ เจ็ดพัน แปดพัน ถ้าสวยเลยก็หมื่นกว่าเขาเรียกปกเจ็ดเจ้าคุณนอแต่ว่ามีเสริมเยอะเดี๋ยวขอส่องก่อน องค์นี้คือเสริม เอาจากวัดเหมือนกันเสริมคือพระรุ่นปกเจ็ดเจ้าคุณนอเนี่ยอย่างแรกที่สุดเลย พระต้องคมลึกเป็นมิติ เนื้อโซนขาวละเอียด พระบางองค์มีค่าฝ้าแบบนี้คือค่าฝ้าไอ้ที่สีน้ำตาลน้ำตาลขึ้นคือค่าฝ้า โดยมากก็เจอมีบางองค์ก็ไม่เจอบางองค์ขาวโพลนเลยก็มีอยู่ที่เก็บอยู่ที่เก็บรักษาแต่ว่าจะมีบล็อกก็คือบล็อกนิยมตรงเป็นเส้น
มี
ตรง พญานาคจะมีเส้นขีดเส้นหนึ่ง
มี
ตรงพญานาคด้านหน้าจะมีเส้นขีดอยู่ตรง
ข้อ
เศียร
ก็มี
เส้นหนึ่งฟึบอันนั้นเป็นบล็อกนิยมใช่พระของท่านเจ้าคุณนอสมัยก่อนอดีตเนี่ยบอกตรงๆว่าคนรุ่นเก่าเนี่ยนับถือกันแทบทั้งหมดแหละเพราะว่าท่านเป็นเกจิอาจารย์ที่แบบเอาง่ายๆว่าบริสุทธิ์มากบริท่านบริสุทธิ์จริงๆพระของท่านนี่แค่อธิษฐานจิตครับ
เจ้าคุณนอ สุดยอดนะ ใช่ ใช่
อธิษฐานจิตก็ดีมากแล้ว องค์เนี้ยที่บอกว่าไม่แท้เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะองค์เนี้ยถ้าเปิดเทียบกันในเน็ตการเทียบกันในเน็ตเนี่ยเอ่อผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงเทียบเหมือนกันวันนี้เป็น case study เลยก็คือคุณอามีพระองค์นี้เขียนชื่อไว้ข้างหลังแบบนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บรู้แล้วปีนี้หลวงพ่อปึ๊บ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 ปีแล้วก็ใส่เข้าไปโชว์ขึ้นมาเลย เป็นรูปเป็นสิบสิบเป็นร้อยเลยคุณอามีพระแบบนี้องค์ที่เราจะเสิร์ชดูถ้าเลือกเทียบผิดเว็บผมถามว่าครูผิดเราเรียนกับเราผิดไหม
ก็ผิดไปด้วย
ถูกต้องถ้าเราเลือกครูถูกเราเลือกองค์ถูกต้องแล้วเราเทียบถูกไหม
ใช่ครับ
เราไม่เข้าข้างตัวเองเอาชัดเจนเอาแบบวิธีการสร้างเอาย้อนกลับไปถึงเรื่องแม่พิมพ์นู่นนี่นะ
อืม ครู เริ่มต้นจากครูอ่ะ
มีครูถูกผมถามว่าถ้ามีของแท้อยู่รู้เลยอันนั้นแท้แน่นี่แหละครับสิ่งที่อยากจะฝากไว้เป็นของคลิปนี้เลยนะเพราะผมไม่เคยพูดที่อื่นคือขอพูดคลิปนี้ที่
<laughs> อืม อืม ครับ
คลิปแรกเลยว่าถ้าเลือกเทียบองค์ผิดองค์โอกาสที่เราจะเป็นมันยากมากเพราะเพราะว่าองค์ครูเราผิดอ่ะ
อืม
แค่นั้นเองแล้วในเน็ตเนี่ย
เราก็เป็นลูกศิษย์ก็ผิดไป
ในเน็ตเนี่ยมันมีหลายเว็บมากไม่ว่าจะเป็นเว็บพระเฉพาะเลยเป็นเว็บพระที่ไม่เฉพาะเป็นเว็บที่อะไรต่างๆเพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกที่จะพิจารณาจากพระองค์นั้นๆอีกเป็นครูยิ่งเทียบได้มากองค์แล้วเลือกถูกทั้งหมดเนี่ยเหมือนเรากาข้อสอบกาถูกหมดแล้วมาเลือกเทียบเป็นครูรู้เลยผมเชื่อว่าเป็นเทียบได้ยิ่งเหรียญอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยหลวงพ่อสุดวัดกาหลงองค์นี้เป็นเก๊เก๊เก่าเก๊เก่าเกิดจากอะไรหนึ่ง
<laughs> ไปเลย อ่า
ทำล้อพิมพ์ขึ้นมา โดยที่เอาเหรียญ ทำพยายามทำให้เหมือนแกะขึ้นบล็อกขึ้นมาใหม่เลย สุดท้ายไม่มีใครแกะบล็อกพระได้เหมือนกับของนี่แน่นอนถ้าจะแกะใหม่จริงๆไม่มีทางเหมือน
ไม่เหมือน
เพราะคนละคนทำก็ต้องไล่ศึกษาของพวกนี้ต้องใช้เวลาจริงๆนี่นะครับก็ เรามากันที่รามอินทราก็ถือว่าดีนะวันนี้ที่ได้มาเห็นพระในหลากหลายสไตล์นะครับแล้วก็ได้เห็นจริงๆว่าแต่ละคนมีพระเก็บยังไงซึ่งวันนี้เราก็ตะกี้ก็เจออันที่ไม่แท้ก็ต้องบอกเขาตรงๆแหละครับ ในสิ่งที่คนอยากรู้เนี่ยผมเชื่อว่าถ้าผมมีเวลามากกว่านี้ผมตอบไลน์ให้ได้ทุกคนผมตอบแล้วจริงๆนะ อย่างแรกที่สุดเลยก็คือ ความซื่อสัตย์ที่ผมมีให้แล้วก็ซื่อสัตย์กับอาชีพของผมที่ทำในระยะเวลาสิบสองปี นะครับผมเชื่อว่าตรงนี้คนหลายๆคนสามารถสัมผัสได้ นะครับอันนี้ยังไม่ผ่านเพราะอะไรรู้ไหมเพราะแววตาของหลวงพ่อ ยังไม่เห็นตาขาวอันที่แท้ๆที่ผมเคยส่องคม ลึกชัดแล้วหนังสือคำว่ามงคลเทพมุนีตรงด้านหน้าแบบเนี้ย นะครับ พระมงพระหนังสือของแท้ๆมันจะไหลมันจะเหมือนแบบเป็นฟอนต์ที่มันไหลๆออกมา
อืม
เออหนังสือไหล ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ยังไม่ใช่ครับ ถ้าแท้ผมซื้อหลายๆแสนแบบนี้ ได้วันนี้คงได้ประมาณเท่านี้เนาะมีอย่างอื่นอีกไหม
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วเนาะถ้าไม่มีก็โอเคประมาณนี้ ได้ปากน้ำรุ่นสี่ผมขายได้พันกว่าบาทผมซื้อพันหนึ่งสภาพนี้ผมว่าไม่เกิน สองพัน ผมซื้อพันห้าแล้วกันอันไหนไม่ยังไม่อยากขายไม่ซีเรียส
อ่า อ่าไม่เป็นไร
จัดมาส่วนพญาแลอันเนี้ยผมว่าขายได้ประมาณสวยๆก็พันกว่าบาท สองพัน หลวงพ่อเต๋ผมซื้อเท่ากับราคาที่ผมไปที่นั้นผมซื้อ เจ็ดพัน วันนี้ที่ผมได้เช่าแน่ๆอันนี้เจ็ดอันนี้ สองพันห้าร้อย นี่นะครับ อันนี้มันขายได้พันห้าซื้อพันหนึ่งแล้วกันจริงๆปากน้ำรุ่นสี่
โอ้มัน
รุ่นสี่ถ้ามีตัวพอสำเภาขายได้หมื่นหนึ่งแต่ถ้าไม่มีพอสำเภาถูกเลยคือมันอยู่ที่หน้าพระจริงๆผมก็
อ่ารุ่นสี่ อืม ขอขออันนี้เอานะพูดตรงๆเลยนะขอสิบห้าเถอะจบเลยแค่นั้นอ่ะสิบห้าจริงๆเพราะมันมันเราเราก็รู้
ไม่ไหวจริงๆคุณนะมันอย่างเงี้ยผมเบียดอย่างเงี้ยเบียดกำไรพันกว่าบาทอย่างอันเนี้ยเบียดห้าร้อย
อ่า ขอสิบห้า ขอ
แต่ถือว่ามาเช็คพระให้แล้วกัน
แล้วแล้วคราวหน้าเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวพอดีแฟนมีอีกเดี๋ยวจะเรียกมาอีกแฟนเขามียังไม่จริงๆขอแล้วพูดตรงๆเลย
อืม อันนี้คือแบบลุ้นกัน สดๆเลยนะไม่ไม่ได้แบบ
เออนี่สดๆกันเนี่ยนั่นน่ะอาก็ไม่ได้พูดนะ
สิบสามสิบสามสิบสาม
ฮะ
สิบสาม สิบสามให้ผมเหอะจริงๆ
เอา ก็สิบ
มันแค่สองพันให้ผมมีช่องนิดเดียวอย่าให้ผมนี่เลยเพราะผมต่อซื้ออยู่แล้ว
มันไม่
ผมต่อซื้อจริงๆราคานี้แบบเหลือ เพราะว่าผมขายในไลน์คุณอาไปดูได้เลย
อ่าเข้าใจเข้าใจ
ขายในไลฟ์สดไปดูได้เลยราคาอยู่แล้วชัดเจน
ก็
นี่ครับนางกวักพ่อเต๋ก็ตกประมาณ เจ็ดแปดพัน นี่ประเมินซื้อสิบสาม มีพระแก้วอัลปาก้านะครับ สองสี่เจ็ดห้าแต่สภาพสึกก็ขายได้ สามพัน กว่า สี่พัน นั่นแหละสวยๆก็ประมาณนี้นะครับอยู่ในเรทประมาณนี้พ่อพญาแลปีสามสองพวกนี้ก็เล่นพันกว่าบาทนะครับ แล้วก็มีปากน้ำรุ่นสี่ซึ่งต้องบอกก่อนว่าพระรุ่นนี้จะเจอเสริมเยอะจะเจอ พิมพ์ที่ไม่ใช่พอสำเภาเยอะเพราะฉะนั้นพิมพ์พอสำเภาเป็นหมื่นนะครับพวกนั้นรับพันปลายหลายๆพันปลายเลยนะครับส่วนถ้าเป็นพิมพ์ธรรมดาพวกนี้ก็พันสองพันสามพันอยู่ที่หน้าพระอยู่ที่หักไม่หักกระเทาะเยอะไม่กระเทาะอะไรอย่างเงี้ยครับขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับเจอกันครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
มีอะไรโทรมา
โอเค
ได้ครับไปฮะกลับบ้าน ก็เดี๋ยวไปทำธุระต่อ อ่ะนี่นะครับเราก็เดินทางกลับตอนนี้อัดวิดีโอกันมาก็ ครึ่งชั่วโมงนะครับต่อหนึ่งหลังโดยคร่าวๆต่อหนึ่งเจ้านั่งเช็คนั่งคุยอะไรกันก็ประมาณครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะเข้ามาที่ร้านก็เผื่อเวลาไว้สักนิดนึงนะครับเผื่อเวลาสักนิดนึงเผื่อให้เรา ค้นพระดูพระกันเพราะว่าบางอย่างเนี่ยเราดูกันเร็วอยู่แล้วนะครับพระเราผ่านดูดูผ่านตากันทุกวันผ่านไลน์ในวันเป็นพันๆรูปนะครับเราก็นั่งดูกันไปยังไงพบกันใหม่ในโอกาสหน้าๆนะครับมี อี พี อะไรที่เป็นแบบเรียวๆแบบนี้จะนำมาให้ชมกันอีกนะครับขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ